ท่านผู้ชมคะการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนนะคะที่ผ่านมาเนี่ยโครงการโคกหนองนานะคะก็มีส่วนที่ทำให้เกษตรกรเองชุมชนเองมีรายได้มีความหลากหลายของการทำการเกษตรมีแหล่งน้ำมีอาหารการขับเคลื่อนในปี 2565 จะสร้างรายได้อย่างยั่งยืนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไรบ้างมาคุยกับทางปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านปลัดคะอย่างปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเห็นเกษตรกรเห็นชุมชนยิ้มได้นะคะมีรายได้ดีขึ้นอยู่อย่างมีความสุขจากโครงการโคกหนองนาปีนี้มหาดไทยจะขับเคลื่อนยังไงคะ
กระทรวงมหาดไทยเราเนี่ยมีภารกิจที่สำคัญที่สุดที่จะ มุ่งไปให้สำเร็จให้ได้คือเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เรามุ่งเน้นที่การไปพัฒนาคนให้มีความรู้มีความสามารถในการดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเองก็คือน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ที่สุดเนี่ยเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสคือทำทุกขาเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยพึ่งพาตนเองได้หรือพูดอีกในหนึ่งคือให้มีเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงนะครับทำให้คุณภาพชีวิตของคนเนี่ยมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเรื่องลดรายจ่ายเนี่ยเราก็ชวนกันปลูกผักสวนครัวน้อมนำเอาแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยนะครับเอามาช่วยกันรณรงค์ส่งเสริมให้คนปลูกผักสวนครัวซึ่งปีนี้กระทรวงมหาดไทยตั้งเป้าต้อง
มั่นคง ค่ะ
100%
ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าการปลูกผักเนี่ยก็ทำให้พี่น้องคนไทยในช่วงที่โควิดหนักๆเนี่ยมีอาหาร
ใช่ใช่
มีตู้เย็นอยู่ข้างบ้าน
ครับ
ทำให้ดำรงชีพอยู่ได้ไม่เดือดร้อนนัก
หรือแม้แต่เรื่องของการที่เรารณรงค์ส่งเสริมให้คนสวมใส่ผ้าไทยผ้าไทยนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากน้ำมือของคนไทยด้วยกัน
และต้องบอกท่านผู้ชมนะคะว่าผ้าลายพระราชทานขอเจ้าฟ้าเนี่ยสร้างรายได้ให้ชุมชนมีรอยยิ้มได้เพราะว่าขายดิบขายดีเหลือเกิน
เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พวกเราชาวไทยนะครับมีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านยื่นมือลงมาช่วยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของฝากทุนเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยเราก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีคนจะไปลงทุนเอาไปค้าขายเอาลงไปประกอบอาชีพต้นทุนต่ำมากเลยเนี่ย
ค่ะ
ร้อยละ 0.1 ต่อปีเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ support ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นแต่ในแง่ของการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากช่วงภายหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ทางรัฐบาลอนุมัติงบประมาณให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนมาดำเนินการเนี่ยเรื่องพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาอันนี้ก็ได้ผลสำเร็จที่น่าพึงพอใจ ส่วนในแง่ของคนที่ยากไร้หรือคนที่ไม่มีที่ทำกินเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้เสนอของงบประมาณผ่านสภาพัฒน์เข้าสู่ที่ประชุมของสจพ.ชาติด้วยการไปหาที่ดินที่เป็นที่หลวงบ้างที่วัดบ้างเอกชนบ้างที่จะนำมามอบให้กับคนยากไร้เนี่ยนะครับได้ทำมาหากินฝึกให้เขาเนี่ยสามารถเป็นมนุษย์เศรษฐกิจพอเพียงเป็นมนุษย์ที่สามารถน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจำนวนมากกว่า 40 ทฤษฎีเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ทำเป็นโคกหนองนา
ค่ะ
เรียนรู้โดยการปฏิบัติแล้วมันก็จะฝังอยู่ใน DNA
ค่ะ
สามารถทำมาหากินได้พึ่งพาตนเองได้แต่ที่ดินเรามีจำกัดการนำเอางบประมาณหลวงมาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าให้คนที่เข้ามารอบแรกเนี่ยอยู่จนตลอดชีวิต แต่หมายความว่าเข้ามาฝึกปรือวิทยายุทธ
ค่ะ
จนตัวเองเป็นมนุษย์โคกหนองนาอาจจะ5 ปี 6 ปีแล้วก็หมุนออกไปพึ่งพาตนเองแล้วก็เอาคนรายใหม่เข้ามาซึ่งโครงการนี้มีชื่อย่อนะครับว่า SEDZ หรือ SET เนี่ยนะครับหรือเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง
ตัวเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ต้องถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะสร้างให้คนนั้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้นมีความรู้เรื่องของการสร้างคุณภาพชีวิตให้ตัวเอง
ครับและท้ายที่สุดพึ่งพาตนเองได้
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะพามาเจาะลึกในเรื่องนี้กันนะคะวันนี้ขอบคุณท่านปลัดค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ และท่านผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์นะคะ 14:20 น.วันนี้สวัสดีค่ะ